น่ารำคาญจริงเลย
คุณปานัน เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะลูกฟังค่ะ
ข้อหาทำให้ฉันล้ม ขออีกสักทีเถอะ
เป็นไงบ้างเฟิร์น สบายดีไหม
สบายดีค่ะคุณออม
แล้วผู้จัดการใหม่เป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะคะคุณออม เห็นเมื่อวานคุณออยรับคุณปาหนันเข้ามา บอกว่าเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยค่ะ
อ๋อ คุณออยเขาบอกฉันแล้วแหละ แล้วพนักงานที่เข้ามาใหม่เป็นไงบ้าง
เออคือ
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวจัดการให้ แค่นี้นะ แม่บ้าน เอาน้ำให้ฉันสิ
ได้ค่ะคุณออย
เร็วๆสิ
รับน้ำอะไรดีคะคุณออย
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะคุณออม ทำไมมาไม่บอกดิฉันเลยล่ะคะ
อ๋อ พอดีออมผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะเข้ามานะคะ
ค่ะคุณออม
คุณออยได้รับอีเมลแล้วใช่ไหมคะ
ได้รับแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้มี partner ท่านไหนมาบ้างคะคุณออม
ถ้าตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนว่าท่านไหนมาบ้าง งั้นก็ standby ไว้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะคุณออม เดี๋ยวพี่จะกำชับให้บริษัทจัดห้าสอไปเลยค่ะ
ดีค่ะ แต่อย่าให้เป็นผักชีโรยหน้านะคะ เพราะคุณพ่อออมท่านไม่ชอบ
เออ คุณปานันคะ อย่าเพิ่งเข้านะคะ พื้นยังไม่แห้งค่ะ
นี่แก เป็นแค่แม่บ้าน มีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณปาหนัน หนูกลัวว่าคุณปาหนันจะลื่นค่ะ
แล้วทำไมมาถูเวลานี้ นี่มันจะเก้าโมงแล้ว รู้ไหมว่าฉันสาย
ขอโทษค่ะ พอดีหนูเห็นว่าไม่มีใครอยู่ คิดว่าออกไปพบลูกค้ากันหมด หนูก็เลยมาถูค่ะ
หืม ไร้สาระ น่ารำคาญจริงเลย
คุณปานัน
โอ๊ย
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ ลูกฟังค่ะ
หืม
โอ๊ย
ข้อหาทำให้ฉันล้ม ขออีกสักทีเถอะ
หยุดนะ
ปาหนัน นี่คุณออม
ท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ มีเรื่องอะไรกัน ทำไมต้องลงไม้ลงมือกับแม่บ้าน
ก็แม่บ้านสิคะ ทำให้หนูลื่นล้ม ดีนะคะ หัวไม่ฟาดพื้น
แม่บ้าน นี่มันเก้าโมงแล้วทำไมเพิ่งมาถู
เออ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ใช่ นี่มันเก้าโมงแล้วนะ แล้วทำไมเธอเพิ่งมาทำงาน ป้าหนัน
เออเออเออขอขอโทษค่ะคุณออม พอดีว่ารถมันติดนะคะ
เป็นพนักงานใหม่ ทำตัวแบบนี้ ระวังเถอะจะไม่ผ่านโปร
ขอโทษค่ะคุณออม ต่อไปหนูจะปรับปรุงตัวค่ะ
มาเป็นอย่างนอก
บ่เป็นหยังดอกค่ะคุณออม ขอบคุณค่ะ
ลูกหมู ตรงนั้นมันแฉะระวังลื่นนะ
โอ้โหยสะอาดเรียบร้อยเชียวนะ ผักชีโรยหน้าปะเนี่ย
ก็ปกตินะ เราก็ทำแบบนี้ทุกวันแหละ
จ้า
ลูกหมู
พ่อ มาได้จังได
ก็พ่อคิดฮอดหนู พ่อก็เลยมาหา แล้วหนูล่ะ คิดฮอดพ่อบ่
คิดฮอดจ้ะพ่อ หวัดดีจ้ะพ่อ
หวัดดีจ้าหวัดดี
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
หวัดดีจ้าตามสบายนะ กินข้าวยัง
ยังจ้ะพ่อ พ่อกินเต่าหงบ่เดี๋ยวหนูตำให้กิน
เอาที่ล่ะ เอาแซ่บๆเด้อ
โอ้ย
นี่
พ่อ
นี่ลุง เป็นใครเนี่ย มาวุ่นวายอะไรในบริษัทนี้
เป็นยังอยู่บ่พ่อ
แล้วเธอเป็นใคร ชนคนอื่นแล้วยังไม่ขอโทษอีก ไม่มีมารยาท
หืม ลุง กล้าว่าฉันเหรอ
พ่อ นี่คุณปานันจ้ะมันเป็นพนักงานใหม่
อย่าบอกนะ ว่าลุงคนนี้คือพ่อของเธอ นี่เธอเอาพ่อมาที่ทำงานด้วยทำไม
เออ เขาเป็น
ใช่ ผมเป็นพ่อของเขา ผมมากินข้าวแล้วเดี๋ยวผมจะกลับ
พ่อ
ระวังพ่อเธอจะมาขโมยของในบริษัทด้วยล่ะ นี่ลุง รีบกินแล้วก็รีบไปพ้นๆหน้าฉันนะ เดี๋ยวตอนบ่ายผู้ถือหุ้นจะมาตรวจบริษัท มันนอกจริงๆเลย
หอมปลาแดก มาพ่อพ่อซิก่อน
เอามามา เอามาเมิดนั่นแหละ
อ๋อ
อืมแซ่บแล้ว ตักเลยตักเลย
เออ อืม แซ่บแห้ง ว่านยิบอันไก่ปิ้งให้นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นโรงงานของเรานะคะ
นี่มันอะไรกันอะปาหนันไหนบอกว่าจัดการเรียบร้อยแล้วไง
เอ่อขอโทษค่ะผู้จัดการ เดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ
ยังไม่ได้ไปกันอีก
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ แค่พนักงานมาสุมหัวกินข้าวกัน
ก็มันช่วงพักเที่ยง เขานั่งกินข้าวกัน แล้วมันผิดตรงไหน
ลุง ลุง นี่ลุงเป็นใครอ่ะ
เอ่อ ลุงคนนี้เขาเป็นพ่อของแม่บ้านค่ะผู้จัดการ
พ่อของแม่บ้าน แล้วเสอะมาทำอะไรตรงนี้ ออกไป
ไม่ออก จะทำไม
หืม ไม่ออกเหรอ หืม ปากดีนักเหรอ
นะ ลองแตะต้องพ่อฉันแม้แต่ปลายเล็บ เธอโดนแน่
ลุงคนนั้นไม่ใช่พ่อของแม่บ้านเหรอคะคุณออม
ไม่ใช่ เขาคือพ่อของฉัน
แต่เขาเรียกกันว่าพ่อลูกนะคะ
คุณพ่อเขาเป็นเพื่อนสนิทของพ่อหนูค่ะ แล้วคุณพ่อเขาฝากงานให้หนู แต่ว่าหนูไม่มีวุฒิ หนูก็เลยมาสมัครในตำแหน่งแม่บ้านแทน
แล้วทำไมไม่มีใครรู้เรื่องเลยล่ะ
เขารู้กันหมดแล้วค่ะ มีแต่คุณปาหนันกับผู้จัดการเท่านั้นแหละค่ะ ที่ไม่รู้จักท่าน
ท่านคะ หนูกราบขอโทษค่ะ
หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
คุณพ่อฉัน ท่านเป็นคนไม่ถือตัว ไม่ชอบผักชีโรยหน้า และที่สำคัญนะ ท่านเกลียดคนที่ชอบข่มเหง รังแกลูกน้องเป็นที่สุด
แล้วแบบนี้พวกเราสองคนก็
ตกงาน
ท่านคะหนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะ
อย่าให้หนูตกงานเลยนะคะ หนูไม่มีงานแล้ว
ผิดไปแล้วค่ะ
ให้อภัยพวกหนูเถอะนะคะ
จำไว้นะคะ อย่ายกตนถือตัว ใช้ตำแหน่งมาข่มเหง รังแกลูกน้องของตัวเอง จนไม่เหลือความเห็นอกเห็นใจ และการให้เกียรติคนอื่นนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน